มาครับมาดูซิงเกิลใหม่ล่าสุด ชอบ
เออ
อ๋อ
เอาคลิปนี้แล้วไป
ดู ว่าเรียกแท็กซี่เลยดูดิจะขึ้นไหม
ทาง ที่ไปซาฟารีเวิลด์ อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวดิแท็กซี่บอกว่าไงครับ
ส่งรถไม่ทัน
อ๋อแล้วเปิดไฟว่างทำไม
ก็ อ๋ออันนี้เข้าใจแท็กซี่เพราะว่ากะจะแบบว่าไปใกล้ๆอะไรอย่างงี้ไง
อ๋ออันนี้อยู่
กรณี
ถนนเพชรบุรี
นี้ผมถือว่า ไม่ผิด
โอเค
ไม่เสียหายเพราะว่ามันไกลจริงๆเพราะว่าบ้านที่จะไปมันไกล
เดี๋ยว โอเค ให้มีตุ๊กๆอยู่พี่ขึ้นเลยไม่มีคนขับใครไม่มีคนขับคนขับเขาเซเว่นเว้ย
โอ้ไอ้บ้า
<laughs> ขับเองเลย
ตรงนี้อาจจะเหมาประมาณเพียงแค่800ไปก็
เฉียว นี่มีแท็กซี่ไปรับขับตุ๊กๆเลย จะไม่สตาร์ทเครื่องไว้ด้วย นี่ พี่มีเพลง
ถ้าอย่างนี้เราบิดออกไปขโมยออกไปหาเลยได้ไหม
ซิงเกิล <laughs> พี่ไปด่าแท็กซี่เยอะไง มาเจอนี่ชอบด่าแท็กซี่แล้วแท็กซี่ไม่รับ เป็นไงครับ
ไม่เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ยแท็กซี่เขาไม่ได้ทำกูได้หรอก
เจ๊ เพลงพี่ร้องไงนะเดี๋ยวเสียงไม่มีแล้วแท็กซี่หรอก อะไรวะ
อะไร
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งดิมีท่อนฮุกก่อน
ไม่มีในแท็กซี่มีทะลุ
ก็
DAJM
เอามาคันที่สี่ <laughs> ดูนะครับว่ารับไหม โอ้ยเสียงผมไม่มีอ่ะ ไม่รับครับ ด่าเขาเยอะ แต่แท็กซี่เขาไม่รู้จักดาจิมนะ
มีคนแต่เปิดไฟว่างไว้
ก็เปิดไฟว่างไงก็เปิดไว้ว่าเขาว่าง หัวใจเขาว่างเว้ย เขาอาจจะไม่ได้บอกว่าขับรถว่างอยู่แล้วมีแท็กซี่ลงอยู่ ดูดิดาจิมเรียกแท็กซี่แท็กซี่จะไปไหม คันที่18เฮ้ยไม่รับไง
ถ่ายไว้นะถ่ายไว้
ตายไหมตายไหม
แล้วจะมาหาว่า
เดี๋ยว ทำเพลง
ทำไมเขา
ด่าเขาทำไม
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องทำเพลงเลย
เอาไหมอ่ะ ทำไมเขาถึง
ตอนนี้มันมีกรณีใหญ่เกี่ยวกับเรื่องอูเบอร์
ทำไมถึง
ทำไมถึงแบบทำให้คนที่เขาเรียกแท็กซี่
เขา
ปกติธรรมดาของรัฐบาล
ใช่
ทำไมคุณไปสร้างภาพจำ ให้เขาเกลียดแท็กให้เขาเกลียดมึงอ่ะ มันก็เลยมีทางเลือกมามันถึงมีอูเบอร์มาไง
แล้วก็ไปตี พอมียูเบอร์มาก็ไปตีเขา ไปแจ้งจับเขา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโอ้ย
กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่รับ
นี่ใจกลางเมืองนะครับอยู่แถวถนนสุขุมวิทเพชรบุรีนี่เพชรบุรีป้าย
เพชรบุรี เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง
เพชรบุรีซอย43
ดูอีกคันหนึ่งเมื่อกี้กี่คันแล้วที่มันไม่รับ
โอ้โหหลาย
3 คันแล้ว4 คันแล้ว
สามสี่
เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง
สี่คัน ไปแล้วครับ
ดูอีกคันหนึ่ง เอาคลิปนี้ลงเดี๋ยวกูส่งให้พี่สุวิทย์เลย
ไปแล้ว
ยัดเค ก็อยากรู้ ถึงก็ต้องลงมาดูอ่ะ
เดี๋ยวก็เฮ้ยเขามีคลิปอยู่เพชรบุรีซอย43นะครับย่านใจกลางเมือง
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเซ็นทรัลเวิลด์หรือสีลมหรือจุด
ไม่เขาถือว่า
สยามสแควร์
จุดกลางเมืองและแท็กซี่
อันนี้จุดที่ไม่เกี่ยวกับกลางเมืองเลย
โอ้ยกูไม่มีเสียงกลับกล้องก่อนคนถ่ายก่อนเย่ ดาจิมเรียกแท็กซี่หลายคันแล้วเสียงไม่มี มันไม่รับเลย คำ โอ้ยเสียงผมไม่มีอ่ะ เขาเรียกแล้วไม่ขึ้นเลยอะไรวะ เมื่อกี้มีส่งกะไม่ทันด้วยเว้ย
หน้าโรงเรียนเซนต์
แท็กซี่ส่งกะไม่ทันด้วย
นี่อยู่หน้าโรงเรียนเซนต์โดมินิกด้วย
อ๋อ ไปดู หน้าโรงเรียนเซนต์ดอมินิกอ๋อโอเคมันมืดอะกล้องมันมืด ดาจิมนี่แท็กซี่คันที่6กับ <laughs> ขำว่ะ ดูดิเขาจะเจรจาไง
โอเคได้เลย
โอเค ให้กลับดีๆ โอเค โอเค ให้ขึ้น โอเคนะครับคลิปนี้ แท็กซี่หลายคันมากมันไม่รับ เลยทำคลิปนี้ไว้ดูศิลปินนักร้อง เรียกแท็กซี่มันยังไม่ขึ้นเลยเฮ้ยเรียกแท็กซี่มันยังไม่รับเลย โอเค บ๊ายบาย พี่ตั้มดาจิมได้ขึ้นรถแท็กซี่แล้วครับกลับบ้านแล้วครับ <laughs> ไปแล้วผมกลับบ้านแล้ว ครับครับ